สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าเนาะทุกท่านนะคะที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube ของแอมนะคะ เรามีให้ลูกค้าติดต่อถึง สอง ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของเพจ Facebook นะคะ หรือช่องทาง YouTube ที่แอมกำลังถ่ายคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ วันนี้เช่นเคยนะคะ แอมจะเอารถ Ford รุ่น XLT นะคะ ราคาจำหน่ายเท่าไหร่เดี๋ยวแอมจะติดไว้หน้าช่องให้นะคะ รวมถึงชุดสีทั้งหมดนะคะเดี๋ยวแอมจะติดไว้หน้าช่องให้เช่นกันนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะเป็นรถ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะให้ กำลังสูงสุด สองพันสองร้อย ซีซี นะคะ แล้วก็ให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดแต่งชุดนี้นะคะ ที่แอมใส่ให้ลูกค้าฟรีๆนะคะ ทั้งหมดมีบริการฟรีๆทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการจัดไฟแนนซ์บริการส่งมอบรถ หรือว่าชุดแต่งนะคะ แอมแต่งให้ลูกค้าฟรีๆทั้งหมดเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ นะคะสำหรับชุดแต่งที่แอมใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าตัวครอบตัวกันชนด้านใต้นะคะ อันนี้แอมใส่ให้ลูกค้าฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนะคะ มาในชุดแต่งที่เรียกว่า Raptor นะคะกันชนหน้าเราเปลี่ยนยกเซตให้นะคะ ใส่ชุด Raptor เข้าไปให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ รวมถึงตัวกันชนด้านใต้เนาะเราใส่เป็นสี two-tone ให้ด้วยนะคะ เป็นสีเงินเงานะคะ ตัดกับสีดำด้านยังคงไฟตัดหมอกให้ลูกค้า เช่นเคยนะคะสำหรับกระจังหน้าอันนี้เราบอกลูกค้าว่าลูกค้าสามารถเลือกฟอนต์ภาษาอังกฤษสีใดๆก็ได้นะคะ ลูกค้าเลือกได้ตามใจเลยเนาะสำหรับด้านข้าง อีกสักนิดนึงนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ไฟเราใส่เป็นตัวครอบไฟหน้าให้ด้วยเนาะทั้งหมดนะคะ ติดเรนเจอร์แดงให้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับด้านข้างอีกสักนิดนึงนะคะ ตัวซุ้มล้อ ซุ้มล้ออันนี้ออกแบบมาเพื่อให้เข้าเซตกับตัวชุดแรปเตอร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็รวมถึงตัวแม็กยางนะคะ แม็กยางอันนี้ เราใส่เป็นแม็กไร้ก้านของ Fuel ให้นะคะ รวมถึงตัวยาง Hankook นะคะ ซีรีส์ยาง Hankook Dynapro สองหกห้าเจ็ดห้า อาร์ ทับสิบหก นะคะ อันนี้เราใส่ขอบ เจ็ดสิบห้า ให้นะ เพื่อให้รถดูสูงขึ้นนั่นเองนะคะ ปกติเราจะใส่ เจ็ดสิบ ให้ ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวครอบโลโก้แก้มนะคะ อันนี้ปกติจะมาเป็นสีเงินเงานะคะ แอมใส่เป็นสีดำด้านให้ด้วยนะคะ ตัว กระจกด้านข้าง อันนี้เป็น กระจกที่เติมไฟเลี้ยวใส่ตรงตัวกระจกมองหลังให้ลูกค้าด้วยนะคะ กระจกขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็รวมถึงตัวเบ้ากันรอยนะคะ ที่ใส่เพิ่มให้ ฟิล์มอันนี้ลูกค้าเลือกได้นะ เปอร์เซ็นต์หนาบางว่าจะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ใส่ได้ทั้งหมดเลย กันสาดของแท้คู่ตัวโรงงานนะคะ ราวหลังคา อันนี้ใส่สวยงามอย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถรับน้ำหนักได้นะ เพราะว่าเป็นอ c เซสซอรี่เสริมที่เราเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปนะคะ ในส่วนของท้ายกระบะนะคะที่เราอยากจะ ใส่เพิ่มให้ลูกค้านะคะ จะเป็นตัวครอบไฟท้ายนะคะ ติดเลนเจอร์แดงให้นะคะ แล้วก็รวมถึงตัวกันชนด้านใต้นะคะ อันนี้ที่เราใส่เพิ่มให้เนาะเป็นกันชนของ Outlander นะคะ มีห่วงโอเมก้าสีแดงให้นะคะ แล้วก็ ไฟส่องป้ายกระบะให้ด้วยนะคะ ยังคงเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะ แล้วก็ใส่ปลายดาบให้นะคะ เพื่อให้รถดูสวยงามมากขึ้นนะคะสำหรับส่วนท้ายของกระบะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในอีกสักนิดนึงนะคะ ว่าแอมใส่อะไร มาคู่ตัวโรงงานของเขาบ้างนะคะสำหรับลูกค้า
โอเคค่ะนะคะ เดี๋ยวเราพาเข้ามาเยี่ยมชมภายในห้องผู้โดยสารด้านในกันอีกสักนิดนึงนะคะ กว้างขวางมากนะคะ มากจริงๆ เหมาะสำหรับผู้โดยสารตัวโตนะคะ สะดวกสบายมากขึ้นจริงๆนะคะ พร้อมกับพวงมาลัย power แบบไฟฟ้า multi function ด้วยนะคะ เบาะหนังเดินด้ายสีเทาดำนะคะ เพื่อให้รถดูสปอร์ตหรูหรามากขึ้นจริงๆนะคะ และยังให้จอขนาด แปด นิ้ว รองรับ Android Auto รองรับ Apple CarPlay อีกด้วยนะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังเพิ่มระบบความปลอดภัยต่างๆ นานาเข้ามาให้ลูกค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เช่นระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะคะ แล้วก็ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ แล้วก็ยังรวมถึงระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำด้วยนะคะ ยังไม่หมด นะคะสำหรับเบาะ คนขับนะคะ ปรับได้ หก ทิศทางด้วยนะคะลำโพงให้ถึง หก ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ระบบควบคุม Cruise Control นะคะ อันนี้เราใส่เพิ่มให้ด้วยนะคะ เป็นระบบควบคุมความเร็วนั่นเองนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เนาะ แล้วก็ให้ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบอัตโนมัติแล้วนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วย นะคะสำหรับฟังก์ชันภายในนะคะ
สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารถยนต์ของ Ford อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือ สี่ ประตูนะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ ดูคลิปไหนของแอมอยู่นะคะ capture หน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาในไลน์ให้แอมได้เลยนะคะเดี๋ยวแอมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ในช่องให้นะคะ แล้วก็รวมถึงลิงก์ไลน์นะคะ แล้วก็ ตัวลิงก์ของเพจ Facebook นะคะเดี๋ยวแอมจะทิ้งไว้ให้นะคะสำหรับนี้ขออนุญาตนะคะ พารถเจ้าคันนี้ไปส่งมอบให้ลูกค้าก่อนเนาะขออนุญาตเตรียมรถก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าแอมจะเอารถรุ่นไหนมารีวิวให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ